หลายพื้นที่ร้อนจริงๆนะคะในโซเชียลมีเดียบอกร้อนกันหมดแต่ถามว่าใครร้อนที่สุดขึ้นเหนือเลยค่ะที่จังหวัดลำปางเนี่ยนะคะวัดได้อุณหภูมิร้อนสูงสุดเลยนะคะอยู่ที่ สี่สิบจุดสาม องศาเซลเซียสค่ะ สภาพอากาศในตอนกลางวันเมื่อวานนี้เนี่ยไปดูกันที่ลำปางนะคะอากาศค่อนข้างร้อนแล้วก็อบอ้าวเลยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานค่ะว่าถ้าในลำปางนะวัดกันเป็นรายอำเภอเนี่ยอำเภอเถินร้อนมากที่สุดค่ะอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ สี่สิบจุดสาม องศาเซลเซียสรองลงมาคืออำเภอเมืองจังหวัดลำพูนวัดได้ สามสิบเก้าจุดแปด องศาเซลเซียสนะคะส่วนในตัวจังหวัดลำปางเนี่ยด้วยความที่ลักษณะภูมิประเทศอะเนาะเป็นแอ่งกระทะแล้วมีภูเขาสูงล้อมรอบดังนั้นก็เลยทำให้จังหวัดลำปางเนี่ยร้อนอบอ้าวร้อนจัดมากกว่าจังหวัดอื่นๆที่อยู่ภาคเหนือตอนบนด้วยกัน